สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา ดู ไข่ผำ เขาเลี้ยงไข่ผำกัน หลายคนไม่รู้ว่า ไข่ผำมันเป็นแบบไหน วันนี้จะพามาดู ข้างหลังเนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปจับดู ไข่ผำจะอยู่ในน้ำสะอาด จะอยู่ในน้ำสะอาดน้ำใสๆ นะเดี๋ยวเราเอามือมาจับดู นะ อัน นี้คือไข่ผำ ต้องหาอะไรมาช้อนเอา อันนี้คือไข่ผำ ก่อนที่จะเอาไปทำอาหารก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อน ถามว่าอร่อยไหม ความรู้สึกมันคล้ายๆกินผักกาดขาว แต่เอาไปทำแกงอ่อมอร่อยมาก นะ ไข่ผำเป็นตระกูลพืชคล้ายๆเทา จะเป็นสีเขียวๆนั่นก็คือไข่ผำ น้ำสะอาดมากดูน้ำเนี่ย น้ำสะอาดมาก